เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำร้ายร่างกายของเราได้อย่างไร การฉีดวัคซีนสามารถช่วยป้องกันได้หรือไม่ และวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนอะไรก็ได้จริงหรือ สมมุติว่านี่คือเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หน้าตาของไวรัสส่วนใหญ่ที่เราเห็นในการ์ตูนก็จะเป็นแบบนี้ ไวรัสนั้นจะมีหนามตรงนี้นะครับ เราเรียกว่าโปรตีนหนาม ส่วนด้านในตัวของไวรัสนั้นก็จะบรรจุสารพันธุกรรมที่เรียกว่า อาร์ เอ็น เอ ไวรัสนั้นมีขนาดเล็กมากๆเมื่อเทียบกับร่างกายของมนุษย์แล้วมันสามารถทำร้ายร่างกายของมนุษย์ได้อย่างไร เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วมันจะมุ่งตรงไปที่เซลล์และในเซลล์จะมีนิวเคลียสพร้อมกับส่วนประกอบอื่นๆ ที่ผิวของเซลล์นั้นจะมีโปรตีนเป็นแง่งๆแบบนี้เรียกว่าตัวรับ ไวรัสจู่โจมเซลล์เมื่อโปรตีนหนามของมันต่อเข้ากับตัวรับของเซลล์พอดีและส่ง อาร์ เอ็น เอ เข้ามาที่ไรโบโซม อาร์ เอ็น เอ นี้เรียกว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เป็นชุดคำสั่งที่ให้ไรโบโซมนั้นสามารถสร้างสิ่งต่างๆ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วไรโบโซมนั้นจะสร้างสิ่งต่างๆตามคำสั่งจากนิวเคลียส แต่ตอนนี้ไรโบโซมได้รับข้อมูลจากไวรัส เซลล์นั้นจึงกลายเป็นเซลล์ที่ผิดปกติและเป็นแหล่งเพาะเชื้อไวรัส เชื้อไวรัสที่เกิดขึ้นนั้นจะเกิดการแพร่กระจายไปที่เซลล์อื่นๆ และก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำเดิม ทำให้เซลล์ต่างๆผิดปกติแล้วมีจำนวนเชื้อไวรัสมากยิ่งขึ้น อันที่จริงแล้วในร่างกายของเรานั้นมีภูมิคุ้มกันที่สามารถต่อสู้กับเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมได้ ภูมิคุ้มกันนี้จะรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่อันตรายต่อร่างกาย และถ้าเกิดมันเจอ มันก็จะจัดการทำร้ายให้หายไป ฮะ นี่มันไวรัสนี่นา อ่า ตายซะเถอะ อาจารย์ผุพะผุพะผุพะอาจูจู เอ๊ะ ในเมื่อเรามีภูมิคุ้มกัน แล้วทำไมภูมิคุ้มกันของเราถึงไม่จัดการกับเจ้าเชื้อโควิดนี่ล่ะ นั่นเป็นเพราะว่าภูมิคุ้มกันของเรานั้นยังไม่รู้จักกับเชื้อโควิดในตอนเริ่มต้นที่เชื้อโควิดเข้ามาสู่ร่างกาย กว่าจะรู้ตัวอีกทีนึงเชื้อโควิดนั้นก็ได้เพาะพันธุ์จนมีจำนวนมากแล้ว เฮ้ย ตกลงไอ้ตัวนี้มันอันตรายเหมือนกันนี่หว่า พวกเราลุย แต่สายไปแล้วครับ ตอนนี้เชื้อไวรัสนั้นมีจำนวนที่เยอะมาก และภูมิคุ้มกันของเราก็ไม่เพียงพอในการต่อสู้ และนี่คือเหตุผลครับที่ไวรัสนั้นมีขนาดเล็กแต่สามารถทำลายร่างกายของสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่อย่างพวกเราได้ ในช่วงแรกจะมีอาการคล้ายไข้ตัวจะร้อนและสุดท้ายจะเสียชีวิตเนื่องจากปอดถูกทำลาย เป็นที่ทราบกันดีว่าเราสามารถป้องกันได้โดยการฉีดวัคซีนว่าแต่วัคซีนคืออะไรล่ะครับ แนวคิดพื้นฐานของวัคซีนคือการเตรียมให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานั้นรู้จักเจ้าโควิด สิบเก้า ก่อนที่จะเข้าสู่ร่างกายจริง เมื่อภูมิคุ้มกันของเรารู้จักเจ้าโควิด สิบเก้า กันหมดแล้ว ทันทีที่เชื้อไวรัสเข้าสู่ร่างกายภูมิคุ้มกันนั้นจะสามารถตรวจจับได้และเข้าจัดการจึงไม่เกิดเหตุการณ์ที่ไวรัสแพร่กระจายในร่างกาย
ครับสวัสดีครับน้องๆครับสำหรับวันนี้ เก้าหนึ่งเก้า ก้าวผ่านโควิด ร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวของเรานะครับก็ตรงกับวันอังคารที่ สิบ สิงหาคมนะครับ พี่ได้รับรายงาน ในช่วงนี้ก็มีน้องๆของเราที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกสองรายด้วยกันนะครับ รายแรกเป็นรายที่ สามสิบเอ็ด ของเราแล้วนะครับ ก็ ปรากฏว่าเป็น เจ้าหน้าที่ศาลปกครองชำนาญการนะครับ น้องสังกัดอยู่สำนักบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับ ก็ ไทม์ไลน์ที่ตรวจสอบมานะครับก็คือ วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับก็ work from home อยู่กับบ้านพักที่สมุทรสาครนะครับก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับซึ่ง ตัวน้องเองนะครับอาศัยอยู่กับบุตรที่บ้านพักนะครับ ซึ่งในบริเวณบ้านนะครับก็จะมีบ้านหลังอื่นซึ่งเป็นบ้านญาตินะครับอยู่ในรั้วเดียวกันอีกสามหลังด้วยกันนะครับซึ่งบางวันเนี่ยนะครับก็หลานชายที่อยู่บ้านใกล้เคียงกันเนี่ยก็จะ แวะมาอยู่ที่บ้านด้วยนะครับอันนี้ก็ เป็นอยู่ในรั้วเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นบ้านอยู่ด้วยกันสามหลังนะครับ พอวันที่ยี่สิบเก้านะครับก็ มาปฏิบัติงานที่กลุ่มทะเบียน ประวัติและบำเหน็จความชอบของสำนักบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับซึ่งก็อยู่ที่ อาคารบริหารกสทนะครับที่ชั้นสี่นะครับซึ่งก็ไม่ได้ไปติดต่องานที่ใดนะครับ ก็น้องก็จะซื้ออาหารจากโรงอาหารที่กสทเนี่ยนะครับเป็นร้านอาหารใต้นะครับแล้วก็ เอามารับประทานอาหารที่โต๊ะนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็มีการนำรถเข้าศูนย์ซ่อมที่ฮอนด้าที่สมุทรสาครนะครับ สำหรับในช่วงวันที่สามสิบกรกฎาคมจนถึงสี่สิงหานะครับก็ work from home ไม่ได้ออกไปไหนนะครับพอวันที่ห้าน้องก็มา ปฏิบัติงานที่กลุ่มทะเบียน ประวัตินะครับแล้วก็ที่สำนักบริหารทรัพยากรมนุษย์เหมือนที่เคยปฏิบัติในปกตินะครับก็มีการซื้ออาหารจากโรงอาหารที่กสทซึ่งเป็นร้านอาหารใต้นะครับแล้วก็มารับประทานอาหารที่โต๊ะนะครับก็เป็นเรื่องที่ดำเนินเป็นประจำที่เวลามาทำงานนะครับ วันที่หก สิงหาคมนะครับก็ work from home นะครับก็ปรากฏว่าคุณแม่แล้วก็หลานชายซึ่งอยู่คนละบ้านนะครับแต่ว่าเป็นบ้านที่อยู่ใน บริเวณเดียวกันนี่แหละที่พี่บอกไปตั้งแต่แรกนะครับก็มีอาการเป็นไข้นะครับก็จึงได้ทำการตรวจในส่วนของ Rapid Antigen Test นะครับก็ปรากฏว่า ผลเป็นบวกนะครับตรงนี้นะครับแล้วพอมาวันที่เจ็ดนะครับก็ พาคุณแม่แล้วก็หลานชายไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาเชื้อด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับแล้วก็ไปรับรถออกมาจากศูนย์ Honda ที่สมุทรสาครนะครับ ก็หลังจากนั้นก็กลับบ้านนะครับก็มาตรวจหาเชื้อด้วยตนเองอีกทีด้วยวิธี Rapid Antigen Test เนี่ยนะครับก็ผลก็ไม่ชัดเจนนะครับว่าเป็นบวกหรือเปล่านะครับเพราะว่า ในตัวในตัว ตัวทดสอบเนี่ยมันขึ้นสองขีดจางๆนะครับตรงนี้ก็แต่ว่าก็ทราบผลการตรวจของคุณแม่และหลานชายจากโรงพยาบาลว่าพบว่าติดเชื้อนะครับทั้งคู่เลยนะครับ พอวันที่แปดนะครับก็ ก็มาตรวจด้วยวิธี Rapid Antigen Test อีกทีด้วยตัวเองเป็นครั้งที่สองครั้งนี้ปรากฏว่าผลเป็นบวกแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยที่ตรวจสอบดูนะครับก็เนื่องจากว่า น้องแจ้งความประสงค์ว่า จะให้ทางสำนักงานเนี่ยนะครับ ได้ ช่วย ดูแลเรื่องจัดหาสถานพยาบาลให้นะครับแล้วก็จะมาขอรับ การตรวจ ด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่สถานพยาบาลที่ทางผู้บริหารศาลและผู้บริหารสำนักงานได้ได้ประสานเอาไว้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ กำลังที่จะเร่งประสานงานเพื่อนำตัวของน้องนะครับมาตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษาโดยเร็วต่อไปนะครับ สำหรับ น้องของเราอีกรายหนึ่งนะครับก็เป็นผู้ติดเชื้อรายที่สามสิบสองนะครับเป็นเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานอยู่ที่สำนักงานศาลปกครองสุพรรณบุรีนะครับ ก็ตามไทม์ไลน์ก็คือในช่วง ยี่สิบหกถึงสามสิบ กรกฎาคมนะครับ ก็อยู่ปฏิบัติงาน work from home ที่บ้านนะครับซึ่งบ้านพักน้องก็อยู่ที่อำเภอไทรน้อยนะครับก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับช่วงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมจนถึงหนึ่งสิงหาคมก็อยู่บ้านนะครับก็ไม่ได้ไปไหนเช่นเดียวกันนะครับ วันที่สองสิงหาคมนะครับก็มีการ ไปเซเว่นอีเลฟเว่นแถวบ้านนะครับแล้วก็ เดินทางโดยรถยนต์ไปปฏิบัติงานที่สำนักงานศาลปกครองสุพรรณบุรีนะครับก็น้องปฏิบัติงานอยู่ที่กลุ่มอำนวยการคดีปกครองชั้นสองนะครับ พอช่วงสัก สิบเอ็ดโมงก็ขึ้นไปปฏิบัติงานที่กลุ่มช่วยงานตุลาการชั้นสามนะครับ ซึ่ง น้องก็ไปปฏิบัติงานแทน เจ้าหน้าที่ที่ work from home อยู่นะครับก็พอช่วงเย็น ห้าโมงครึ่งก็กลับบ้านนะครับ พอวันที่สามสิงหาคมนะครับก็มีการเข้าไป เซเว่นอีเลฟเว่น แถวบ้านนะครับแล้วก็เดินทางโดยรถยนต์ไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานศาลปกครองสุพรรณบุรีตามปกตินะครับแล้วก็ปฏิบัติงานที่กลุ่มช่วยงานตุลาการชั้นสามนะครับพอช่วงสักประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับก็ทราบว่า แฟนของน้องเนี่ยติดเชื้อโควิดนะครับก็จึงเดินทางกลับบ้านแล้วก็ ซื้อที่ตรวจ เอ ที เค มาตรวจนะครับแต่ว่าตอนนี้ตอนนั้นก็ยังผลเป็นลบอยู่นะครับ พอตกช่วงตอนเย็นนะครับน้องก็ไปที่อนามัยที่ไทรน้อยนะครับ แล้วก็ ไปโรงพยาบาลไทรน้อยนะครับเพื่อแจ้งข้อมูลว่ามีผู้ติดเชื้อแล้วก็ประสานหาที่ตรวจนะครับแต่ก็ยังไม่ได้คิวตรวจนะครับตอนนั้น พอวันที่สี่ครับก็ไปรอคิวตรวจที่โรงพยาบาลไทรน้อยแต่ก็ยังไม่ได้รับคิวตรวจอีกนะครับแต่ตอนนี้ น้องก็เริ่มมีอาการปวดหัวแล้วก็ครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วแหละนะครับพอวันที่ห้าก็เลยไปซื้อที่ตรวจ เอ ที เค มาตรวจตนเองก็ผลยังเป็นลบอยู่นะครับแต่ว่า ลูกคนโตเนี่ย ผลก็เป็นลบเหมือนกันแต่ว่าลูกคนเล็กนะครับปรากฏว่าผลเป็นบวกนะครับนะก็พอวันที่หกนะครับก็ เข้ารับการตรวจคัดกรองที่โรงพยาบาลไทรน้อยนะครับก็ตอนวันที่หกน้องก็เริ่มมีอาการเป็นไข้นะครับมีการไอมีน้ำมูกปวดหัวแล้วก็เริ่มไม่มีแรงนะครับตรงนี้นะครับก็พอวันที่เจ็ด แปดสิงหาคมก็เลยกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็พอวันที่เก้าก็ทราบผล การตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ จากโรงพยาบาลว่าติดเชื้อนะครับแล้วก็ ขณะนี้ก็มีอาการที่เป็นไข้นะครับมีการไอนะครับมีน้ำมูกแล้วก็หายใจเหนื่อยอยู่นะครับซึ่ง อยู่ระหว่างการรอการประสานงานจากโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการรักษาตัวนะครับ ก็คงต้องฝากทางท่าน ผู้บริหารสำนักงานศาลปกครองที่สุพรรณนะครับช่วย ดูแลติดตาม ให้น้องได้เข้ารับการรักษาพยาบาลโดยเร็วด้วยนะครับถ้ามีอะไรติดขัดก็แจ้งมานะครับก็จะได้ช่วยประสานงานกันนะครับก็ขอให้ น้องทั้งสองคนนะครับปลอดภัยจากโควิดนะครับแล้วก็ได้รับการรักษาโดยเร็วนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงกลับมาอีกทีนะครับก็ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับก็พี่คิดว่า ตรงนี้เนี่ย บุคลากรของเราก็ ก็เริ่มทยอยติดเชื้อกันมานะครับก็เป็นรายที่สามสิบสองแล้วแล้วก็ไทม์ไลน์ส่วนใหญ่ก็จะมาจากคนในครอบครัวทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็ย้ำอยู่นะครับว่า ถ้าคนในครอบครัวของเรามีคนต้องออกไปทำงานข้างนอกนะครับ เ, เมื่อมาเจอกันก็ควรจะใช้มาตรการเช่นเดียวกันกับที่เราใช้กับที่เราอยู่ที่ทำงานนั่นแหละนะครับจะปลอดภัยมากที่สุดนะครับเพราะว่าไม่ใช่ปลอดภัยว่า จะมองว่าคนอื่นจะนำเชื้อมาหาเราอย่างเดียวนะครับเพราะถ้าเรายัง ต้องมาปฏิบัติงานหรือว่าต้องเดินทางไปข้างนอกอยู่บ้างนี่นะครับ โอกาสที่เราจะนำเชื้อไปให้คนในครอบครัวก็มีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ต่างคนต่างระวังนะครับภายในครอบครัวก็จะทำให้เราปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับว่ามาตรการทุกอย่างนะครับ ให้ให้เรานำมาใช้ให้ให้รัดกุมก็แล้วกันนะครับ ก็นอกจากให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับเราก็เป็นเรื่องประจำที่เราจะให้กำลังใจกับบุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขนะครับรวมไปถึง ผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับวันนี้เราก็ได้เห็น ความร่วมแรงร่วมใจกันนะครับทั้งอาสาสมัครนะครับทั้งทั้งแพทย์ชนบทนะครับที่เข้ามาช่วย ตรวจเชิงรุกที่กทมต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะทำให้การคัดกรองผู้ติดเชื้อนะครับได้ดีขึ้นและก็รวดเร็วขึ้นมากนะครับเนี่ยพวกเราเนี่ยต้องต้อง ขอบคุณทุกๆท่านเขามากๆเลยนะครับเพราะนั้นก็อย่างที่พี่บอกพวกเราไว้นะครับว่าเรามาช่วยกันทำคลิปวิดีโอหนึ่งนาทีนะครับส่งพลังใจให้ครอบครัวประเทศไทยผ่านภัยโควิดไปด้วยกันเพราะว่า ยังมีอีกหลายคนหลายภาคส่วนที่พร้อมที่จะเป็นอาสาสมัครเข้ามาช่วยงานตรงนี้อย่างเต็มที่แต่ว่าสิ่งที่เราสามารถให้ได้ก็คือ ความรู้สึกดีๆแล้วก็พลังใจให้กับทุกๆท่านไปนะครับก็ฝากน้องๆด้วยนะครับก็เป็นสิ่งดีๆที่เราจะทำให้กับสังคมของเราแล้วก็ครอบครัวประเทศไทยของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ
เหนื่อยล้า หวั่นไหว ทุ่มเทสุดหัวใจสายตัวแทบขาด ตรงหน้า มีโรคร้าย จะเสี่ยงยังไงแต่คนเจ็บไข้ต้องหายดี เวลาเลิกงานที่ไรกลับบ้านด้วยใจอ่อนล้า อยากมีใครซับน้ำตาได้ไหม เจอหน้าครอบครัวตัวเองแต่กอดกันไม่ได้ ปวดใจสิ้นดี จะมีใครเข้าใจ แต่อยากให้รู้ว่าฉันรู้ให้เธอรู้ฉันซาบซึ้ง ก็เธอนั้นเป็นที่พึ่งที่ฉันต้องฝากชีวิตไว้ อยากให้รู้ว่าฉันเห็น ที่เธอทำเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เธอเสียสละแค่ไหนฉันรู้ดี ในนามคนไทยคนนี้ กราบขอบพระคุณ อยากให้รู้ว่าฉันรู้ให้เธอรู้ฉันซาบซึ้ง ก็เธอนั้นเป็นที่พึ่งที่ฉันต้องฝากชีวิตไว้ อยากให้รู้ว่าฉันเห็น ที่เธอทำเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เธอเสียสละแค่ไหนฉันรู้ดี ในนามคนไทยคนนี้ กราบขอบพระคุณ